แหมไอเราก็นึกว่าหายไปไหนที่แท้ก็อยู่ตรงข้างหลังนี่เองเอ้ยแต่ว่าโอเคนะแบบไหนๆก็เป็นคำสารภาพบอกรักแฟนสาวตัวเองแล้วไงไหนๆก็เล่นแบบจะบอกให้หมดเปลือกขนาดนี้ก็เอามาบอกตอนท้ายซีซั่นก็ถือโอเคเหมือนกันนะก็คิดอยู่นะตอนแรกคิดอยู่เฮ้ยจะเอาออกจริงเหรอวะแต่ก็แบบถ้าเกิดไม่เอาออกนี่คนพากย์นี่ตายนะคนพากย์ตายเลยนะแต่ฟังจากเสียงพากย์แล้วดูแล้วน่าจะเป็นพากย์แบบพากย์ทั้งหมดแหละพากย์ทุกประโยคแต่ว่าเป็นการพากย์แบบไม่ได้เร็วขนาดนั้นแล้วก็มาเร่ง speed เอาทีหลังอะเพราะนี่คือเร่ง speed แล้วนะเร่ง speed ยังยังจบเพลงเลยนะถ้าคิดสภาพไม่เร่ง speed อะมันจะเป็นยังไงอะจบไปละสำหรับอนิเมะที่เบื้องหน้าดูเป็นฮาเร็มแต่ความจริงคือ comedy <laughs> ในเรื่องซึ่งในเรื่องเนี่ยมันก็จะเริ่มที่เอ่อเรนทาโร่เรนทาโร่พ่อหนุ่มพ่อหนุ่มคลั่งรักพ่อหนุ่มคลั่งรักที่อยากมีความรักตั้งแต่สมัยอนุบาลสารภาพรักกับเพื่อนตั้งแต่สมัยอนุบาลเฮ้ยไม่ดิตอนนั้นมันยังไม่ทันเข้าอนุบาลเลยมั้งเออมันสารภาพรักตั้งแต่ตอนแปดขวบ <laughs> ตอนแปดขวบนี่พูดตรงเลยกูไม่เคยมีความจำในตอนอายุแปดขวบแล้วพูดจริงปะก็คือเปิดต้นเรื่องมาเราก็จะได้เห็นกับพ่อหนุ่มคิ้วเข้มพ่อหนุ่มคิ้วปิงของเราไปสารภาพรักกับเพื่อนในห้องแต่ก็โดนปฏิเสธแล้วหลังจากนั้นไปก็คือไปศาลเจ้าหลังจากตอนนั้นไปเรนทาโร่ก็ไปขอพรเนาะไปขอพรกับเทพเจ้าและแม่งก็ดันมีเทพเจ้าโผล่มาจริงๆซึ่งลักษณะก็ไม่ค่อยเหมือนเทพเจ้าสักเท่าไหร่และเทพเจ้าอยู่ๆก็พูดขึ้นมาว่าเรนทาโร่เนี่ยมีเนื้อคู่ตั้งร้อยคนแต่ว่าแต่ว่าจริงๆอ่ะถ้าเกิดเอาแค่ตาม setting เรื่องคือคนเรามีเนื้อคู่ได้แค่คนเดียวซึ่งในการที่จะมีเนื้อคู่ไหมมันก็แล้วแต่คนไม่ใช่ว่าทุกคนจะมีเนื้อคู่แต่ว่าการที่เรนเนี่ยมีเนื้อคู่ถึงร้อยคนเนี่ยมันคือ <laughs> มันคือความผิดพลาดของท่านเทพมันคือความสับเพร่ามันคือความสับเพร่าของท่านเทพที่ไม่ตั้งใจตอนทำงานก็เลยเขียนพลาดซึ่งกูก็ไม่รู้ไปกรอกอีท่าไหนทั้งทั้งที่ทั้งทั้งที่รู้อยู่แล้วว่าแต่ละคนเนี่ยกรอกแค่เลขหนึ่งกับเลขศูนย์ก็พอกูก็รู้ไปทำไม่ท่าไหนมันกรอกศูนย์เพิ่มเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าเรนมันได้เนื้อคู่หนึ่งร้อยคนถ้าเกิดใครคนหนึ่งที่เป็นเนื้อคู่ของเรนเนี่ยและเรนไม่คบด้วยอ่ะคนคนนั้นจะต้องตายเพราะว่ามันก็เหมือนกับการที่ใช้ดวงไปกับความรักหมดแล้วก็จะต้องตายเอออะไรประมาณนั้นอ่ะสุดท้ายเรนก็เลยต้องคบแต่ผมจะไม่ใช้คำว่าเรนจำเป็นต้องคบหรอกนะสำหรับชายคนนี้ไม่มีคำว่าจำเป็นผมบอกเลยเรนก็ยินดีเต็มใจที่จะคบดูแลเท่าๆกันอยู่แล้วซึ่งในตอนแรกอ่ะเรนมันก็มีแอบคิดเหมือนกันนะสับสับรางเออเขาเรียกว่าสับรางใช่ไหมหาเวลาไปหาอีกคนแล้วก็ผัดเวลาไปหาอีกคนหนึ่งอะไรเงี้ยสลับกันไปสลับกันมาแต่ท้ายมันก็เตือนสติตัวเองด้วยการต่อยหน้าตัวเองเลยแต่มันกล้ามากนะการที่แบบถึงถึงเราจะเข้าใจว่าเราจะปล่อยให้ใครตายไม่ได้หรืออะไรเงี้ยแต่แบบมันก็กล้ามากการที่แบบไป <laughs> ไปขอทั้งสองคนคบแบบขอแบบต่อหน้าทั้งสองคนเลยอะแล้วมันก็ดันมียายบ้าที่ยอมเล่นด้วยไง <laughs> เออนั่นแหละหลังจากนี้ก็เลยกลายเป็นว่าบันเทิงเออบันเทิงแต่ผมว่าสิ่งที่ทำให้คนดูเรื่องเนี้ยชอบมันก็คงเป็นเรื่องของการที่ มุกอะเออการเล่นมุกการล้อการล้ออนิเมะหรือว่าหนังเรื่องอื่นอะไรเงี้ยแฟนสาวแต่ละคนก็มีบุคลิกที่ชัดเจนเป็นของตัวเองแต่ละคนไม่มีแบบความซ้ำกันเลยอะเออนั่นแหละคือผมว่าความสนุกมันอยู่ตรงนี้แหละตรงที่ว่าตลอดทางคือต่อให้ pattern มันไม่ได้ต่างจากเดิมหรอกการที่เจอแฟนสาวคนต่อไป spark เริ่มจีบไม่ว่าบางคนอาจจะจีบยากหน่อยเลยแล้วก็ตามแต่แต่ว่าแต่ละคนก็มี story ของตัวเองแล้วก็ไม่น่าเบื่อด้วยสำหรับผมเป้าหมายหลักในการดูเรื่องนี้คือนั่นแหละมาเราดูว่ามันจะล้อเรื่องอะไรบ้างซึ่งซีซั่นแรกอะซีซั่นแรกมันจะเป็นแบบว่าปลาปลายล้อ Mission Impossible อย่างเงี้ยหรือแบบตอนช่วงท้ายแบบ The Shining อย่างเงี้ย
チューチュー。
ตอนช่วงต้นก็เอ่อที่เล่นเล่นคำอึมเมะอึมเมะในภาษาญี่ปุ่นมันแปลว่าเนื้อคู่ใช่ไหมแต่มันก็แปลอีกความหมายหนึ่งได้มันก็คือเนื้อ <laughs> แล้วมันก็เลยล้อโตเกียวกูล <laughs> พอมันเปิดล้อโตเกียวกูลเรื่องแรกมาผมก็คิดละผมคิดละหลังจากนี้มันไม่จบแค่เรื่องเดียวมันไม่จบแค่เรื่องเดียวแน่ๆแล้วแม่งก็จริงด้วยแต่แบบมันไม่ได้ล้อแค่อนิเมะเลยมันเอาหมดเลยทั้งหนังทั้งอนิเมะแต่นั่นแหละช่วงซีซั่นแรกอะยังไม่หนักเท่าไหร่มันมาหนักตอนซีซั่นสองแม่งล้อจนคนบอกว่าเรื่องนี้คือกินตามะสองแล้วเนี่ยแม้กระทั่งตอนสุดท้ายมันก็ยังเอาดราก้อนบอลมาแม่งไม่ได้มาแค่เสียงด้วยไงมันเอาภาพมาเลยอ่ะเออนั่นแหละอีกหนึ่งจุดที่ทำให้เรื่องนี้สนุกก็คือตรงนี้แหละการที่แบบเอาเรื่องนั้นเรื่องนี้มาล้อมาใส่แล้วมันไม่ใช่การล้อที่ไม่ฮาแม่งฮาแม่งฮามากซึ่งดูแล้วในเรื่องมันก็จะวนไปอย่างนี้แหละร้อยคนน่ะจะเอา pattern อะไรเยอะแยะใช่ไหมล่ะ <laughs> บางตอนก็จะเป็นถึงขั้นแบบผมยึดโลกเงี้ยคือแบบ พอถึงช่วงตอนที่มันแบบมันไม่มีแฟนสาวต่อไปอ่ะบอกตรงว่าผมเดาไม่ออกจริงนะผมเดาไม่ออกเลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอย่างซีซั่นเนี้ยตอนของฮาริอ่ะคือจบเรื่องของเมเมไปแล้วใช่ไหมล่ะผมก็เลยคิดว่าโอเคน่าจะเป็นการทำกิจกรรมร่วมกันเลยอะไรก็ว่าไปแต่แม่งไม่ได้ทำแม่งกลายเป็นว่าโลกเนี่ยเกิดวิกฤตมีผลเกี่ยวกับดวงอาทิตย์ที่มันกำลังจะมอดดับหรืออะไรอย่างนี้แหละพอมันไม่มีดวงอาทิตย์โลกเราก็จะเข้าสู่ภาวะน้ำแข็งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันเปิดต้นเรื่องในการเล่นอย่างนั้นแต่พอผ่านไปสักพักหนึ่งแม่งไปเล่นเรื่องเส้นผมยึดโลกแทนคือก็ตามมันไม่ทันจริงอะและกลายเป็นว่าฮาริซังไม่ช่วยโลกเพราะการที่แบบเส้นผมที่มันเยอะถึงขั้นพันโลกได้เนี่ยเอาไปเป็นพลังงานให้ดวงอาทิตย์ดวงอาทิตย์ก็กลับมาใช้งานได้ต่อปกติไอ้คือนั่นแหละแม่งเป็นฮาเร็มที่สนุกชิบหายเลยแล้วก็สุดยอดพระเอกฮาเร็มของเราซึ่งผมคงจะยกให้เรนทาโร่นี่แหละพระเอก number one พระเอก number one เลยผมก็แอบสงสัยอยู่เหมือนกันนะว่าอาจารย์ผู้แต่งแกเบื่อเบื่อพระเอกแนวนี้หรือเปล่าเลือกไม่ได้ไม่ตัดสินใจให้เด็ดขาดเลยแล้วก็ตามแต่อาจารย์แกเลยจัดแบบพระเอกในฝันมาให้เลยเนี่ยคือไม่มีการที่แบบจะทำให้แฟนสาวคนไหนเสียใจเรนทาโร่คือดูแลทั่วถึงและเท่ากันอ่ะเออพูดถึงพระเอกขอแอบขายของนิดนึงนะคือตอนนี้ผมกำลังจะอ่านโคมิซังจบแล้วก็เลยคิดว่าอยากจะคุยเรื่องมังงะโคมิซัง Can't Communicate นิดนึงนิดนึงนิดนึง tie-in นิดนึงนั่นแหละเรนทาโร่เราแม่งเป็นเป็นแฟนหนุ่มที่โหไม่รู้ไม่รู้จะไม่รู้จะชมอะไรมันจริงวะแฟนหนุ่มในอุดมคติอ่ะมันดีจนแบบดีเกินไปอ่ะแล้วก็เหล่าแฟนสาวที่พร้อมจะเล่นเล่นมุกไป คือตอนนี้มันจะไม่ใช่แฟนสาวแล้วอะคือตอนนี้มันเรียกว่าครอบครัวเลยก็ได้นะจริงๆอะผมว่าตอนนี้คือไม่ต้องเรียกว่าแฟนแล้วอะคือต้องเรียกว่าครอบครัวแล้วอะเอาจริงอะเออแล้วถ้าเกิดสมมติอนาคตเนี่ยหาได้ได้ไปถึงสักห้าสิบคนแล้วหรือหรือแบบร้อยคนเงี้ยอาจารย์แกจะเอาอีกปะแบบเนี้ยแต่ถ้าร้อยคนนี่คือผมว่าอย่างต่ำห้าหน้านะเป็นเรื่องแนวฮาเร็มที่ชวนหัวเราะทุกสัปดาห์จริงแต่ดราม่าก็มีนะเรื่องเนี้ยอย่างแบบอย่างตอนแบบฮาฮาริอ่ะคุณแม่ไม่ยอมรับเรนทาโร่อ่ะเรนทาโร่พ่อหนุ่มจับปลาห้ามืออ่ะซึ่งเป็นดราม่าแบบดราม่าจริงจังเลยอ่ะตอนนั้นยังแบบว่าอินนะรู้สึกอินรู้สึกเศร้าไปด้วยแต่พอซีซั่นสองมายอมรับว่าไม่ไหวผมจริงจังไม่ไหวจริงแม่งบางทีผมหัวเราะจนผมเริ่มรู้สึกแย่แล้วแบบในบางในบางช็อตที่มันดูแบบดราม่าคือแม่งหัวเราะจนรู้สึกแย่เอาจริงป่ะแม่งเป็นเรื่องที่ขำได้ไม่อยู่จริงๆแม้กระทั่งตอนสุดท้ายก็ยังขำเหมือนเดิมคือตอนนี้นี่ประมาณยี่สิบกว่าคนใช่ไหมเออแฟนสาวล่าสุดเนี่ยประมาณยี่สิบกว่าคนแล้วคือแบบว่าตอนเนี้ยสิบประมาณสิบคนเนี่ยคือเริ่มเต็มเฟรมแล้วนะเริ่มใกล้เริ่มเข้าใกล้คำว่าเต็มเฟรมแล้วนะตอนเนี้ยแล้วถ้าชุดต่อไปเนี่ยรวมไปอีกอ่ะปัจจุบันเนี่ยยี่สิบกว่านี่ก็ผมว่าเกือบเต็มแล้วนะแล้วถ้าร้อยคนเนี่ยมันจะทำยังไงแบบไม่ต้องพูดถึงการ adapt anime ก็ได้อะคือร้อยคนน่ะอาจารย์จะทำยังไงคือผมไม่ได้ติดปัญหาอะไรแต่ผมแต่ผมก็สงสัยจริงๆว่าแบบถ้าเกิดถึงร้อยคนจริงๆเนี่ยมันจะทำยังไงมันจะเต็มจอเลยนะส่วนเรื่องงานภาพผมก็ยังรู้สึกว่ามันยังคงมาตรฐานของมันอยู่นะมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ภาพสวยเวอร์สวยตระการตาอะไรขนาดนั้นหรอกแต่ว่าผมว่างานภาพมันก็ยังคงมาตรฐานมันไม่ได้อยู่อะถึงแม้ว่าในบางช็อตเนี่ยที่มันไม่มีหน้าเนี่ยผมไม่รู้มันมันยังไงคือไม่ได้เพราะแบบหาเรื่องข้ออ้างให้เรื่องนี้อ่ะแต่ผมไม่รู้จริงๆเว้ยหรือต้นฉบับมันก็ไม่มีหน้าผมก็ไม่รู้ <laughs> แต่ที่ไม่มีหน้าเนี่ยคือช่วงหลังนะช่วงปลายซีซั่นแล้วพอเนี่ย <laughs> มันไม่มีหน้าตัวช่วงช่วงช่วงปลายซีซั่นด้วยมันก็เลยยิ่งคิดไปอีกว่าใช่หรือเปล่าวะเอ้ยตกลงมันเล่นมุกหรือว่างบมันเริ่มไม่พอเออแต่นั่นแหละคืองานภาพรวมๆคือยังสวยเหมือนเดิมอยู่เรื่องแค่เรื่องงานภาพยังสวยเหมือนเดิมเลยส่วนแอนิเมชันก็ดีไม่ได้แย่อะไรส่วนเพลงก็ชอบกว่าซีซั่นก่อนอีกผมชอบเพลงซีซั่นนี้มากกว่าซีซั่นก่อนอีกทั้ง โอ พี และ เอ ดี เลยชอบการร้องประสานเสียงมากอะมันเป็นการประสานเสียงของเหล่าแฟนสาวที่ลงตัวมากอะแล้วก็ ending ก็ชอบซีซั่นก่อนนี้จะเป็นทางดนตรีแบบชิลๆนะแต่ซีซั่นนี้จะเป็นทางแบบว่าสนุกสนุกนิดนึงชอบตรงช่วงที่เป็นภาพเป็นภาพเฉยๆอะคือชอบเพลงของซีซั่นนี้มากกว่าซีซั่นก่อนอีกแต่มันก็ยังเพราะเหมือนเดิมนะเออมันก็ยังเพราะเหมือนเดิมสรุปเลยแล้วกันเรื่องนี้นี่ก็เป็นหนึ่งในแนวฮาเร็มความรักตลกที่ใครในสายแบบว่าชอบดูแนวความรักแต่ก็อยากให้มีความตลกด้วยก็แนะนำเลยเรื่องนี้แม่งเหมาะกับคุณแน่นอนแล้วก็มีแบบความหวานหวานแบบสมกับเป็นฮาเร็มแต่ซีซั่นสองอาจจะความหวานอาจจะไม่ค่อยได้เห็นสักเท่าไหร่แม้กระทั่งตอนที่แบบได้จูบกับแฟนสาวคนใหม่แล้วกูก็ยังขำอยู่เลยตอนนั้นอ่ะแต่ว่ายังหวานอยู่แต่แต่ว่าก็ยังหวานอยู่ถึงแม้จะออกติดตลกไปหน่อยช่วงหลังเนี่ยแล้วก็งานภาพที่ออกไปทางเรียกคำว่าดีได้เลยแอนิเมชันก็ดีเหมือนกันเพลงก็เพราะมากแล้วก็แฟนสาวที่มีเยอะมากมีให้เลือกได้เลยว่าชอบสไตล์ไหนก็จิ้มเลือกได้เลยจิ้มเลือกได้เลยว่าชอบสไตล์ไหนอะอนาคตเนี่ยมันต้องถึงแฟนคนที่ร้อยใช่ไหมอย่างนี้มันก็ต้องมียันเดเระดิยันเดเระน่ะ <laughs> ถ้ายันเดเล่นี่มันจะไม่เป็นไรใช่ไหมคือเอาจริงก็ไอ้เรื่องนี้ก็คือกลัวตั้งแต่ซีซั่นก่อนแล้วนะคือจะไม่เป็นปัญหาจริงใช่ไหมเออนั่นแหละแบบว่ามีแฟนสาวสวยๆน่ารักตลกให้คุณเลือกเออคุณเลือกได้เลยว่าคุณชอบคนไหนแล้วก็พร้อมกับสุดยอดแฟนแนวฮาเร็มที่เรียกว่าเป็นพระเอกแนวฮาเร็มที่เราตามหากันมานานแสนนานหรือไม่พระเอกแนวฮาเร็มที่ดีๆก็มีอยู่แล้วแต่กูยังดูไม่เยอะพอแค่นั้นแหละถ้าเกิดไม่มีผมก็ขออภัยส่วนเรื่องคะแนนก็สิบเต็มสิบครับพรุ่งนี้เช้าจะประกาศภาคต่อเลยหรือเปล่านะ อยากให้ประกาศภาคต่อเลยวะแม่งแต่จริงๆก็นั่นแหละไม่ต้องรีบก็ได้ใช้เวลาสักหน่อยแต่ว่าถ้ายังคงมาตรฐานไว้อยู่ผมก็โอเคถ้ายังคงมาตรฐานไว้อยู่ผมโอเคเลยไม่มีปัญหาก็แนะนำครับ แนะนำฮาเร็มที่ควรค่าแก่การดูส่วนเรื่องมังงะก็ขอไปอ่านก่อนอาจจะได้มีคุยคุยกันถึงไม่รู้จะมีใครอยากฟังไหมแต่ผมอยากทำครับ นั่นแหละเอาเป็นว่าไปละ จ้ะ คาราเนะ number one
We can go, we can go, we can go. We can go, we can go, we can go. We can go, we can go, we can go.